สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ ตอนนี้ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านดงบังค่ะ ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นจ้ะ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นเพลากระบะดั้มมือค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่1.70 เมตรจ้ะ ยาวอยู่ที่2.80 เมตรค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งเอามาใส่กับตัว L40 หรือคูโบต้า40 แรงค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มจ้ะด้านในเป็นกระบะสีเขียว เดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆค่ะ คันนี้จะเป็นรางซีเป็นโตคัสซี่ค่ะ เพลาจะเป็นเพลาของตัว
ใส่ล็อกนี้ก็ได้
Nissan Big M
อย่าไปใส่ล็อกนี้ ถ้าใส่ล็อกนี้มันแคบ
กระทะจะเป็นกระทะขอบ 15 เป็นกระทะไม้ค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพามาเบิงองศาการดำหรือว่าด้านท้ายค่ะ คันนี้จะใส่ได้ประมาณ 3 ตันถึง 3 ตัน5ค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอูช่างบอยยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถโทรสั่งซื้อกับช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นด้านในสีเขียว ด้านนอกสีส้มค่ะ สีสันของพ่วงอู่ช่างบอยก็จะมีหลายสีลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้จ้าล่ะกะ ของช่างบอยจะมีกระบะปลูกมันและกะผานขุดมันไว้ให้ลูกค้าเลือกซื้อไปอีก 2 ตัวค่ะ ถ้าเกิดเป็นพ่วงก็จะมีพ่วงอยู่หลายรุ่นแพงสุดก็จะเป็นตัวรุ่นพ่วงไฮดรอลิกค่ะ คันนี้ก็จะเปิดด้านข้างได้และกะราวบนก็ถอดได้เดี๋ยว จะให้ช่างบอยรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นนั้นจะไม่มีตรงนี้ เวลาที่ถอดก็ถอด
รุ่นดั้มมือจะมีไม้ค้ำดั้มไว้ให้ลูกค้านำค่ะ กันดั้มมันงับลงมาค่ะ กันพ่วงงับ ด้านหน้าก็จะมีช่องไว้ถ้ามองหลังค่ะ แล้วก็มีบันไดสองข้าง มีหมวกค่ะ
เขาล็อกน็อตแน่น จะไม่มีตรงกลางเลย เวลาใช้งานแล้วก็คลายน็อตออก เราจะทำก็เปิดไฟ เวลาคนข้าวก็ เปิดข้างนี้ครับ
ด้านข้างเปิดได้ตามคลิปจ้า ส่วนราวบนก็สามารถถอดออกได้ทุกคันค่ะ
หมดแล้วสิ
ของพ่อเป็นร้อย ไปบ้านเรื่อยๆ สองคนก็กินไม่หมดหรอก